ไหวไหม นี่ ไปโรงพยาบาล ไปเร็วลุกมา
ฉันไม่ไป
ไปโรงพยาบาลตัวคุณร้อนขนาดนี้ไปได้แล้ว
ฉันไม่ไป
สิ
พี่กวินทำอะไร พี่ตามออนไปทำไม
เอาจริงนะ ฉันไม่เอากระเป๋าตังค์ เราเห็นอรชาเขาลุกลี้ลุกลนออกจากบ้านไปฉันก็เลย
พี่ก็เลยคิดว่าออนเขาขโมยกระเป๋าเงินพี่
ไอ้มุด เราเพิ่งเจอเขานะเว้ย แกไม่ได้รู้จักเขาดีไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือว่าโกหก
แต่คนที่เจอกระเป๋าเงินพี่คือออนนะ แล้วเขาก็เอามาให้ผมโดยที่ไม่ได้เปิดดูอะไรเลย
เขาอาจจะทำให้แกตายใจก็ได้
ค่อยๆเป็นไงบ้าง
ไปหาหมอไหมคุณ
ฉันดีขึ้นแล้ว ฉันต้องไปละ
เดี๋ยว จะไปไหน
ไปทำงาน
ไม่ต้องอ่ะ เมื่อกี้ที่ทำงานคุณโทรมาผมลางานให้แล้วบอกคุณไม่สบายมาก
เคลียร์ก่อน นอนพัก ถ้าพี่ไม่ไปช่วย ออนคงถูกจับไปเป็นเมียน้อยของเสี่ยเงินกู้แล้ว
ฮะ แกหมายความว่าไง
บอกเขาไปเถอะออน เขาจะได้เข้าใจ แม่ออนเขาติดหนี้พนันเสียที่บ่อน เลยสัญญาว่าจะยกออนไปเป็นเมียน้อยเพื่อใช้หนี้ คราวนี้พี่รู้หรือยังว่าทำไมออนถึงกลับบ้านไม่ได้
ที่ยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ